แกงส้มใส่ปลา ไข่ปลารีรีกิวหรือว่าเรียวเซียวอ่าน่าเรียกได้หลายอย่างนะ
เดี๋ยวเซียว
บางคนก็เรียวเซียวบางคนก็เรียวกิวนะเป็นไข่ปลาเนี่ยเป็นเม็ดๆแบบนี้นะ มาทำแกงส้มเนี่ยอันนี้ก็ซื้อมาจากที่ไหนอีกคะเนี่ยครัวกุลวดีเนี่ย อืมอ่าแล้วก็เอาออกอย่างนี้
ชน น่าจะชนนะรอบเนี้ย
นะคะ อันนี้นะไปต้มให้สุกก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาว แล้วก็ออกเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
นี่ค่ะผักค่ะ
ไปต้ม อ่า วันนี้ทำแกงส้มนะคะ เน้นผัก
ผักกระเฉดไม่มี
ผักโบราณ
ที่จริงมันมันใส่ผักกระเฉด
ไข่กระเด็นไปโน่นละ
นะแต่ว่า
นี่แหละนี่แหละจะได้กินง่าย
ที่ลพบุรีเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อะไม่เคยเจอ ผักกระเฉดอะไรนี่ผักพื้นบ้านก็แล้วกันนะคะ ผักมันก็พื้นบ้าน
ๆผักโบราณค่ะมี
แกะยากไปหน่อยนะคะ
บ้ามึงจะไปแยกกันไว้ทำไมจะมาสกปรกนี่ไหน
ส้มปลาลิกิวใส่เนื้อปลาปลานิลเนาะปลาพื้นบ้านเราเหมือนกันเพราะปลาช่อนไม่มีเอาปลานิลต้มสุกตำเลยค่ะตำแกเลยยาย
เนี่ยกินไม่ได้ก็ทิ้งได้ไหมเนี่ย เหม็นมาก
เหมือนยายตุ้ยโคกบ้านใช้โคกผิด
เออตอนแรกมันตำแยกไงตอนแรกมันตำพริกไง
อืม
มันก็เลยเปลี่ยนพวกไปทำนี่แหละดีแล้วแกงส้มโบราณนะคะ ดูคนตำก็โบราณ
ตำไม่ได้ยังไงตำไม่ได้เสียงตำไม่ไม่สู้เดีดีเลยนะ
ไม่ครกมันละอ่อน มันไม่ใช่ตำพริกแกงแบบนั้นตำอันนี้เขาก็ต้องตำแบบนี้เออแล้วอันนี้จะใส่หม้อแล้วทำไง
แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ มันต้องต้มให้สุกก่อนอ่าต้มตั้งน้ำเดือด ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ รู้แล้วค่ะไม่ต้องพากเลยค่ะไม่มีเสียงพากตลอดเลยเอา
ต้มนานไหมคะ
ห้านาทีนะเพื่อให้ไข่มันสุกจะได้ไม่เหม็นคาว
อืม
เอาใส่ในแกงส้มนะคะ
แล้วก็ตั้งหม้อใหม่นะคะ
อ่าเม็ดมัน นี่นะคะห้านาทีนะคะ นี่เปิดไฟอยู่ป่ะ
เอ๊ไปเอ๊มา
รสแกง
เหม็นตาย
มันจะได้ไม่นิ่มอืม
อันนี้เท่าไหร่ใบเฟิร์นอันอันอันนี้ของยายคนเดียวหรือของพี่หน่อยด้วย
อันนี้ต้มสุกแล้ว สามกล่อง
สามกล่องเท่าไหร่นะคะเนี่ย
เนี่ยได้อันเนี้ย
อ่ะ
อืมสามกล่องเท่าไหร่คะ
มันแพงนะไข่
สามร้อยยี่สิบร้อยแปดสิบเอ้ยร้อยหกสิบ
ร้อยกล่องละร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบอ่า นี่ก็สามกล่องนะคะ
สามร้อย
ถ้าเราไปกินที่ร้านก็จะได้ประมาณ
สามร้อย
หม้อละห้าร้อย
แกงส้มถ้วยหนึ่งก็จะประมาณเนี้ยค่ะ
สี่ร้อยหรือห้าร้อย
อ่าตอนนี้เราก็
บอกว่าอันเนี้ยมันทำไมแพงยังเท่าไหร่อะตกเท่าไหร่อะ
ทำเอง
อืม
เอ
ยายเขาไม่เคยทานนะคะ
อืม
ไม่เคยทานเลย
เดี๋ยว
ไม่เคย
อ๋
ไม่เคยกิน
มัน
อ
เลย
อร่อยมาก แหม อร่อยมากแต่ไม่
อ๋อไม่ทาน
โอ้ยไปซื้อน้ำอีกร้านหนึ่งร้านท่านเพิ่งเปิดทีหลัง
สั่งเลย
ร้านท่านมันเปิดหืม
อันเนี้ย
อืม
ไปซื้อโค้งจะเป็นโค้งมาขาย
ให้มันตึงไงที่ที่น็อกน้ำเย็นเพราะว่า
จะได้ไม่สุกเกินไป
ให้ไข่มันดูตึงด้วย
คุณหน่อย สีก็สวยแล้วแล้วไงไว้หน่อย
อืมอ่ะแล้วพริกแกงอันนั้นผสมแล้วเหรอ
อืม
อันนี้พริกแกงที่ต
ผสมกัน
อะไรชัดไม่มาหรอ
ำมันเก็บตัว ไม่ได้กักตัวนะเก็บตัว
โทรว่าแกอยู่คนเดียวไง
ไอ้เดี๋ยวน้าเปิ้งไปเข็มสองก็ต้อง
มันก็จะไอ้นี่อ่ะดีมันก็จะไปกันใหญ่
อืม อืม ใส่ผักที่มันแข็งก่อนอืมอืม
ไปซื้ออาจารย์มาก่อนจะไอ้ตามก็จะขึ้นอันนั้นอะ
อืม อืม แกงส้มจาน
เจียวไข่สี่ฟอง
อย่า อย่ารีบ อย่าแม่อร่อยเดี๋ยวเนื้อมันแข็ง
สี่ หมายถึงเจียวไข่
ใช่
ไข่อย่าเพิ่งเจียวเธอแกงส้มยังไม่เสร็จ
อืม
อืม
เลย
อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวแม่อร่อย
อย่าเจียวตรงนี้ก็ได้
ทำปลาก่อน
ปลาอย่างเอือบกิน
ปลาเค็ม
ปลาอะไรเขาที่เขาจะกินกัน
เดี๋ยวที่หลังเอาปลาทูเค็มมาฝากด้วยนะสองตัว
โอ้โหอันนั้นแบบอยาก
นะก็อยากนะสั่งนะสั่งจากในเน็ตอะ
มะขามอย่าทิ้งเลยนะ ผมมะขามทิ้งไม่ได้ไว้ใส่ปลาทูเค็ม
อะไรนะ
เมื่อกี้นี่เคสใส่ปลาทูเค็ม
มะขาม
จริงเหรอ
อืม
เออ ใส่
ต้องใส่แค่มะนาว
อุ้ยถ้าใส่มะขามแล้วอร่อย
อืม
อืม
มันก็
สูตร
เคยใส่สักที
หวานดิ
หวานไง
นะเขาใส่แต่น้ำตาลกับ
ใส่น้ำตาลใส่
หอมแดง
เอาใส่น้ำตาล
มะขาม
กระเทียม
อีก
อ้าวบ้า มันต้องใส่พอใส่แล้วมันเค็มโ
มันต้องใส่
สิ
ดด
บีบมะนาวพริก
อืม
ขี้หนู
ไม่ได้อุ้ยมีเพื่อนแล้วที่ใส่น้ำตาล
โอ้โห นี่มันเป็นน้ำตาลหวานเหมือนตอนเราเป็นเด็กๆแล้ว
ก็ใหม่นะคะ เราไปเพิ่มผงนัวมาเนี่ย จบที่ผงนัว
แล้วก็ใส่ผัก
เนี่ยใส่บัวนี่อีกนะ
เอามาสิคะ
เออใส่ไปเลยผักเนี่ยไม่ได้เข้าทีเดียวมันเป็นน้ำอะ
อืม
นี่ถ้ามีปลาเค็มนะ
มีมีกำลังทอด
มี
เฮ้ยกำลังทอด
อยู่
เพราะว่าสอนนักเรียนมาอยู่ว่า แกงส้มภาคกลางก็ต้องมีเครื่องแหนม เครื่องแหนมก็คือปลาเค็มนะ กินแกงส้มนะคะนี่พอ
ใส่ผักบุ้งอีกไหม
ผัก
ใส่ได้เลยค่ะผักบุ้งมีเหรอคะ
มีอี
มี
มีก็เอามาเลยค่ะ
มีตู้ยผักมาเลย
มีที่บ้านแค่มีเชื้อหนึ่ง
โอ้โห แกงนี้กินได้ทั้งหมู่บ้าน แต่ตอนนี้โควิดนะคะ เลยกินบ้านเดียว
ปกติบ้านเดียวก็เป็นสิบ <laughs> บ้านเดียวก็เป็นสิบ
บ้านเราจะครบยี่ห้าคนพอดีที่รัฐบาลให้ ให้อยู่ด้วยกันได้
จริงเหรอ
จริงยี่ห้าคนพอดีเป๊ะในบ้านเรา
นับแล้ว
แล้วห้ามรับแขก
เอาผักบุ้งมาใส่อีกหน่อย
มันมีน้ำอะระวังนะเดี๋ยวจะจืดอีกมันจะจืด
อืม
อืม นี่น่ากินไหมน่ากินมาก
น่ากิน
เห็นว่าใส่ชูรสเข้าไปอร่อยไม่ยังไงก็ไม่อร่อย
อ๋อ มันล้นหม้อ
จะกินแต่ผักกันเลยใช่ไหม
ใช่เขาชอบ
อ๋อ ใส่เข้าไปอ่ะ มีอะไรใส่ไป
อืมมีอะไรก็ใส่ไปมันก็เหมือน เอออะไรนะ
ใส่ใส่ใส่ลงไป
ต้มอะไรนะ ที่เรากินอาทิตย์ที่แล้ว
จับชาย
ต้มจับชาย
เออจับฉ่ายยังอร่อยเลย มีอะไรก็ใส่ลงไป อ่ะคนหน่อยค่ะ
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เราอยากกินชะอมทอดใส่ยิ่งอร่อย
อุ้ย แต่กะปิหมด
ติดไม่มีเหรอบ้าน
กะปิเจอแล้วกะปิ
น้ำน้อยเลย
เจอแล้ว
ใส่ไข่เลยป้านะหน่อยหรือยัง
พอดีอะ เดี๋ยวรอผักสุกก่อน เนี่ย
ปกติแค่ผักกระเฉดอย่างเดียวมัน
จบเลย
พอแล้วนะพี่ว่าพอแล้วนะ
หาสมาชิกก่อน
มันเดี๋ยวมันก็นิ่มไง
อะไรอะ
กินลองใส่ชะอมทอดไหม
ไม่เอา
แบบว่าทอดช่วยใครขึ้นมาเลย
ไม่ไม่ มันเป็นผักรวมไปแล้วอะถ้าเกิด
มันเป็นผักรวมแล้วมันไม่ใช่ชะอมไง
อืม
อืมได้กินไม่น่าอร่อย
อืม
อมไว้กินกับปลาร้าพรุ่งนี้ก็ได้
กินไม่กินเอง ถือว่าใส่ไม่หน่อยนะ
วันนี้ว่าจะกินอะไรง่าย ๆ นะ
อืม
ก็ง่ายนะเนี่ย
ไม่น่ากลับมาเลย เห็นแกบอกว่าจะกลับมืดเราก็เลยรีบทำกับข้าว
วันนี้ยังไม่สุกเลย
ก็เพิ่งใส่ตะกี้
กลัวเขาไม่แย่งค่ะ
เดี๋ยวมันก็สุกเพราะเรากินในหม้อไฟ
ไม่น่ามาเร็วเลยงั้นเราจะได้ทำกับข้าวกันเองไงกลัวเขาไม่แย่งทำ
เปล่าทำแบบง่ายๆไม่มีกับข้าวหลายอย่างแค่นี้พอ
ไม่ได้เลยยายยุ้ยบอกมีแค่นี้
อืม
ดีๆที่ต้มยำอยู่ได้ไม่ได้เลย
ผมไม่ชอบกับข้าวอะไรเยอะๆแล้วก็ไม่อร่อยเหลือที่
เออ
กลิ่นอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกยายบุ๊กมันจ้างเป็นแม่บ้านแล้วมันบอกแล้ว
ปลาเค็ม
อืม
กินกระเทียม
น่าจะได้แล้วไหมผักอะ
เอาไข่เสร็จได้หรือยังคะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องทำอะไรให้มันหรอกแค่ฟังมันเล่าเฉยๆอะ
ก็
อืมอืม
อ่านะคะ เดี๋ยวก่อนนะ พอ เริ่มสุกนะพอเริ่มสุกเราก็จะใส่ไข่ไปนี้เชื่อสิคะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
เยอะมากเลยนะคะ เนี่ย ปกติซื้อกินก็หม้อไฟหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะคะ
พอ
สามร้อย
อุ้ยแต่ถ้าเป็นป่าลิกิวนี่
สาม
นี่ก็ห้า
อืม
ไข่
ร้อย
ห้าร้อยนะ
ปลาลิกิวนี่จะห้าร้อยนะแพงอยู่
โอ้ my god
อื ม
แต่นี่เราใส่หม้อหนึ่งเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่า
ห้าร้อยเลยนะหน้าไข่เนี้ย
ไม่ใช่ไปกินข้างนอกอะ
ไม่ไปกินข้างนอก
อร่อย
ไปกินข้างนอกอะถ้าถ้วยอะก็สามร้อยแล้วสองร้อยห้าสิบ
แล้วถ้วยหนึ่งอะสามร้อย
อร่อยสอง
อืมถ้าเป็นหม้อไฟก็จะห้าร้อยหกร้อย
ก็ขายยำน่ะทัพทีนึงร้อยห้าสิบอ่ะใช่
โชคดีเราไม่เคย.
ก็ทีเดียว